ครับวันนี้ก็มารุ่นใหญ่นะครับเป็นฮาตาลิ ตัวสูงนะครับ18 นิ้วเนาะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า มันดับไปเฉยนะครับก็คือ อาการก็คือเปิดไม่ติดเลยนะครับแต่เราก็ต้องมาเสียบปลั๊กแต่ทดลองดูก่อน อันดับแรกก็เสียบปลั๊กครับผม เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็มากดสวิตช์นะครับ จับดูด้านบนครับ กดเบอร์2ครับ กดเบอร์3ครับ ลักษณะเงียบมากเลยครับเหมือนสายขาดเลย ก็ไม่รู้นะ งานนี้เงียบเกินไปครับผม ถอดปลั๊กครับลองเทสดูสายครับว่ามีสายหลุดสายขาดหรือเปล่า สายขาดไหม เหมือนไม่มีสายขาดนะครับดูแล้ว ดูด้วยสายตาเปล่าอาจจะไม่รู้นะครับทีนี้วิธีการถอดเนาะ เราก็ถอดง่ายๆเลยครับถอดตะแกรงออกก่อน แล้วก็ ดันขึ้นมา ส่วน ตัวหัวจุกนะครับหมุนมาฝั่งนี้นะครับยังไงก็ต้องหมุนมาฝั่งนี้ให้ได้นะครับ ครับฝั่งนี้ครับ ดึงฝาออก ส่วนตัวนี้นะครับหมุนมาฝั่งนี้ ดึงออกครับ จับดูครับ ลื่นมากครับเนี่ยถือว่าลื่นมาก เคนครับถอดก่อนนะครับถอดตัวนี้ออกก่อน นี้ก็ถอดหัวจุกมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตล็อกฝาหลังนะครับเราถอดออกก่อนก็ได้ FC จากท่าพระนะครับบอกว่าถอดน็อตตัวนี้ไม่ออก ส่วนมากผมเอาเลื่อยตัดออกเลยครับตัดหัวจุกนี่ออก ตัดออกตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าถ้าไม่ตัดออกเราก็ออกไม่ได้แล้วครับพอตัดเสร็จน็อตจะโผล่อย่างนี้เนาะ ใช้ครีมอะไรก็ได้ครับดึงออกมาหรือว่า พอตัดออกเสร็จนะครับเราก็สามารถดึงตัวนี้ออกมาได้มันก็จะเห็นตรงนี้ มันจะคาอยู่ตรงนี้เนาะนี่หัวจุกมันจะคาอยู่ตรงนี้ นี่เราก็สามารถที่จะแกะทั้งฝาออกมาเลย สำหรับตัวนี้มันเงียบเนาะ สายมันขาดหรือเปล่าหรือฟิวมันขาดหรือเปล่าเรายังไม่รู้เพราะเราต้องวัด อันดับแรกผมอยากให้เพื่อนวัดฟิวดูก่อนนะครับฟิว ก็ การวัดฟิวเราต้องถอดตัวนี้ก่อน น็อตออก4ตัวนะครับแล้วก็ดึงออกมาอย่าให้น็อตหายนะครับเพื่อนครับ ฟิวอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนี่สองขานี่ครับมันจะแปะอยู่ขดลวดเป็นฟิวตัวสีขาวๆการวัดฟิวไม่ยากนะครับ เราต้องถอดข้างหลังออกก่อนครับเดี๋ยว แกนสายเสียครับเดี๋ยวผมจะตั้งในย่านเสียงครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับเป็นสัญญาณ Wi-Fi ครับอย่างขีดๆอย่างเงี้ย นี่ครับสัญญาณ Wi-Fi ขีดๆอย่างนี้เนาะ พอเราตั้งมาเสร็จนะครับมัน reset ไปที่สัญญาณเสียงนะครับมัน นี่ครับ เสียงมันจะดังงี้เนาะ ทีนี้ เวลาเราวัดนะครับ ผมยังไม่เอาตัวนี้ออกเราก็จิ้มอย่างนี้เลยครับอันนี้หัวของผมมันหายนะตัวนี้ฟังเสียงนะครับถ้าฟิวไม่ขาดจะดังนี้นะครับ ถ้าฟิวขาดมันจะเงียบนะครับเราก็แปะเข้าไป อันละขานะครับฟังเสียงนะครับ อันนี้แสดงว่าฟิวขาดแล้วครับผมเนี่ยมันเงียบนะครับผม วัดทั้งสองข้างนะครับ ตอนนี้ จะแนะนำเพื่อนสำหรับเพื่อนที่ ไม่มีหัวแรง ไม่มีหัวแรงนะครับจับมาบิดเลยครับบิดให้มันแปะกันแล้วก็แปะไว้เหมือนเดิมสามารถใช้ต่อได้นะครับ ถามว่ามีฟิวไม่มีฟิวแล้วอันตรายไหมมันไม่มีอันตรายครับแต่ว่าเวลามันช็อตเที่ยวหลังขดลวดมันจะเสียนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อฟิวมาเราก็ใส่เลยนะครับแต่นี้ผมฟิวไม่มีนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้เพื่อนดูวิธีการต่อค่อมตรงนี้เนาะ นี่ครับก็ ขาฟิวจะเป็นขาวๆสองขานะครับเราต่อค่อมขานี้ไปใส่ขานี้เลยครับ อันนี้เป็นฟิวพัดลมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครับมันจะเป็นสองขาแบบนี้เนาะ เราก็แตะกันสองขาเงี้ย นี่ครับถ้ามันไม่ขาดจะดังอย่างนี้ครับแต่ถ้าขาดมันจะเงียบนะครับ แสดงว่าฟิวตัวนี้ยังอยู่ครับเนี่ยครับ มันดังอยู่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผม จะเปลี่ยนให้เพื่อนดูแล้วกันเอาฟิวตัวนี้ใส่แทน ครับเราต้อง เอาตัวนี้ออกก่อนครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนฟิวใหม่เราต้องเอารื้อออกนะครับถ้าไม่รื้อออกมันจะใส่ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวรื้อออกตัวเลยครับผม ตัวนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับปู2 นิ้วตอกลงไป ต้องแกนล็อกไฟออกก่อนนะครับ มันไม่แน่นนะครับตอกเบาๆก็ออกแล้วครับบางตัวก็นิดเดียว ออกแล้วครับ หายครับ นี่ครับเก็บไว้ครับผม ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ถอดน็อตออกทั้ง4ตัว ครับถ้าข้อไม่แข็งจริงไม่ออกครับผมเพราะว่าเป็น น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับเพราะเลย เรียกว่า มันยังใหม่อยู่ครับออก2ตัวนะครับไม่ออก2ตัว เราปาดหัวนะครับแล้วใช้ควงปากแบนตอกออก อันนี้ไม่มีปัญหานะครับแค่นี้ โอเคครับเพื่อนครับนี่ครับใส่เสร็จแล้วหมุนไม่มีเสียงดังครับก็ประกอบได้เลยนะครับส่วน C ถ้ามีนะครับถ้ามีกาปาก็วัด C ได้อันนี้ใช้ C 1.5 นะครับเดี๋ยวผมวัด C ให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะครับ เราจะจ้างตั้งมาในย่านนี้นะครับนี่ย่านหัวที่เป็นขีดคล้ายกับเท่ากับนะครับ แล้วก็ของผมมันเป็น reset ที่ N กับ F นะครับ นี่ครับตัวนี้เนาะ มองเห็นลางๆครับเพราะว่าตัวหนังสือมันจางครับ ข้างไหนก็ได้นะครับซ้ายขวานะครับนี่เราจะวัดข้างไหนก็ได้ ให้เพื่อนดูที่หน้าปัดแล้วกันนะครับ วัดซ้ายขวานะครับข้างไหนก็ได้ผมเอาสีแดงมานี่ก่อนได้ หรือสีแดงไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกัน 1.450 นะครับ ก็สำหรับ C ตัวนี้นะครับก็ 1.450 ถ้าเป็นลูกปืนนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยน C ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับก็คิดตังค์ลูกค้าไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยน C ให้ลูกค้าไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ใช้ C 1.5 ไมโคร เอาเป็นว่าผมใช้ 1.8 ให้ลูกค้าเลยดีกว่านะครับเพื่อความแรงนะครับนี่ ครับ 1.8 ไมโคร เปลี่ยนไปเลยครับผมเป็นแบบมีสายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการซีพัดลมนะครับ ของผมเป็นแบบไม่มีสายนะครับตัวละ20 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแบบมีสายนะครับมันเป็นตัวละ40ไม่ใช่24 บาทนะครับ ก็ แกนนะครับตัวละ20 บาท18 นิ้ว22 บาทนะครับ แล้วก็16 นิ้ว20 บาทสำหรับแกนนะครับบูทถุงละ60 บาท10 ตัวนะครับ บูทยาง40 บาทนะครับ10 ตัวเหมือนกัน ฝาครอบ90 บาทนะครับ นี่ครับก็ใส่ท่อหดเส้นละ5 บาทนะครับนี่1 เมตร ก็ฝากผมซื้อได้นะครับก็ส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร เสียค่าส่งเองนะครับแล้วก็ซื้อของก็ตามความจริงนะครับราคานี้เลย ผม สำหรับหาอะไรไม่ได้ครับ ก็สั่งทีเยอะนะครับขอแนะนำทีละ10 ตัวขึ้นไปนะครับมันจะถูกนะครับเพราะว่าค่าส่งมันใกล้เคียงกันมาก น้อยกับเยอะนะครับ คุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะครับถ้าแถวบ้านอาจจะแพงกว่านี้เยอะแถวบ้านหม้อถูกมาก อมรก็ถ้ามีที่บ้านแถวบ้านก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาของอมรนะครับแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนได้รู้ว่าที่อมรมันมีขายนะครับก็ไปซื้อได้ โอเคเรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็ประกอบเลยครับผม เรียบร้อยสำหรับฮาตาลิ18 นิ้วนะครับรุ่นใหญ่ครับ ก็อาการก็คือฟิวขาดนะครับแล้วก็สาเหตุที่ฟิวขาดนะครับส่วนหนึ่งเกิดจาก ค่าคาปาลดลงนะครับจึงทำให้ฟิวมันขาดนะครับใหม่ครับ ปัญหาเกิดครับเพื่อนครับปรากฏว่านี่ครับ อยู่เลยครับผม น่าจะเป็นที่ลูกปืนแล้วครับเพื่อนไม่น่าผ่านนะครับคลิปนี้น่าจะยาวครับผม ผมยังจะไม่เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับแต่ผมใช้โซเล็กนะครับ จะฉีดเข้าไปที่ แกนนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันเครื่องเก่าของมอเตอร์ไซค์นะครับที่เก็บไว้นะครับ ผมหยอดไปที่แกน ก็หยอดไปเยอะหน่อยก็ได้ครับบางที สาเหตุที่มันดังนะครับเกิดจากจาระบีนะครับที่อยู่ในตลับปืนมันเหนียวมันหนืดนะครับหรือว่า มันหมดสภาพนะครับหรือว่ามันเกาะกันเป็นก้อน เมื่อเราขีดโซเล็กหรือน้ำมัน ลงไปหรือมันจักก็ได้นะครับ ให้มันไปละลาย จำพวก จระบีนะครับที่มันอาจอยู่ในตลับนะครับให้มันอ่อนตัวลงนะครับเสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้สักพักเรากดเบอร์แล้วครับกดเบอร์1ครับ จะเห็นได้ว่าที่มันดังแรงๆเมื่อสักครู่นะครับ มันเงียบไปแล้วครับ นี่ครับ กดเบอร์2ครับ เบอร์3ครับ นี่ครับ ปิดครับผม ทีนี้เราลองมาใส่ใบอีกรอบหนึ่งครับว่า อาการดังฟิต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 มันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับผม ข้อระวังอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับใบ18นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นรอยแตกงาบริเวณขอบนี่นะครับเป็นรอยแตกเป็นขีดๆเหมือนเราขีดไว้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนนี่แตกแน่นอนครับกดเบอร์3นี่ร่วงเลยครับร่วงเลยครับเพราะฉะนั้นถ้ามีรอยขีดแตกลายงาครับต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆครับ กรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามากดเบอร์1กันครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม กดเบอร์สายครับ กดเกินสาย ว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับนี่ก็คือเบอร์1นะครับเงียบกิ๊บนะครับ เบอร์2ครับ เบอร์2แรงปกติครับ เบอร์3ครับ เบอร์3ถึงก็แรงมากเลยครับผมนะครับ นี่ครับเบอร์1ก็ไม่ดังแล้วครับไม่มีเสียงเยียดเยียดดังแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับตลับลูกปืนเราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแค่เราใส่จระบีใส่น้ำมัน นะครับน้ำมันจักรก็ได้นะครับน้ำมันโซแลกก็ได้หรือว่า น้ำมันเครื่องเก่าถ่ายออกจากมอเตอร์ไซค์นะครับก็เก็บไว้ โซแลกเราต้องมีนะครับพอเราขีดไปการดังเสียดสีเยียดมันก็จะหายไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างถ้าเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนหรือหลายๆคนกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันหลายๆคนนะครับจะได้นำไปซ่อมเองหรือว่านำไปเป็นอาชีพเสริมได้หรือเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณทั้ง 80,000 กับ 80,000 กับอีก 6 คนนะครับที่กดติดตามนะครับขอบคุณทางไลน์ทางด้านทางไลน์ก็ 400-500 คนด้วยครับขอบคุณทางด้าน Facebook ทั้ง 3-4 พันคนด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและ ให้การสนับสนุนผมนะครับก็จะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปคลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับผม